กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สิบครับ สวยงามยามเย็นๆเลยครับ รายการละสองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ เก่าสภาพใช้ครับ รายการที่สามครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่เลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ห้าครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เลี่ยมจับขอบเก่าครับ จับขอบเก่าโบราณครับ รายการที่แปดครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์ฐานเตี้ยครับฐานเขียงครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับเป็นตามดเลยครับ สวยงามเก่าๆมันๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ราคาจับต้องได้ครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ สวยสวยคมคมเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับมันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนียนเนียนเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับปิดทองเก่าครับ ด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ เนื้อว่านเก่าๆมันๆค่ำๆเลยครับเก่าได้อายุเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับเนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ฐานเตี้ยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมครับประภามณฑลครับหล่อโบราณครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ด้วยครับแวววับครับจับตาเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ฐานเตี้ยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ใต้ฐานแทงตะไบด้วยครับแทงตะไบหยาบครับ สวยงามเก่าๆมันๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่ากับดำเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ สวยงามยามเย็นๆครับ แดดร่มลมตกครับ ขอบคุณครับ